ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหม ที่รู้สึกเหมือนชีวิตมันติดขัด ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น เหมือนมีอะไรมาฉุดรั้งไว้ตลอดเวลา บางคนอาจจะคิดว่าคงเป็นกรรมเก่าแต่ชาติปางก่อน แล้วก็พยายามหาทางออกด้วยการทำบุญ สวดมนต์ หรือแม้แต่การสะเดาะเคราะห์ต่างๆ นานา อาตมาจะเล่าเรื่องของโยมป้าคนหนึ่งให้ฟัง ป้าแก่ชื่อสมศรี แกเป็นแม่ค้าขายขนมครกอยู่หน้าวัดแห่งหนึ่ง ป้าสมศรีเป็นคนขยันขันแข็ง ทำมาหากินสุจริต แต่ชีวิตแกกลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ สามีก็ทิ้งไปมีคนใหม่ ลูกชายคนเดียวก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แถมกิจการขายขนมครกก็ซบเซาลงทุกวัน ป้าสมศรีแกท้อแท้มาก ถึงขนาดเคยคิดสั้นฆ่าตัวตาย แต่โชคดีที่เพื่อนบ้านมาเห็นเข้าเสียก่อน หลังจากนั้นเพื่อนบ้านก็พาป้าสมศรีมาหาอาตมาที่วัด ป้าแกมาร้องห่มร้องไห้ เล่าเรื่องความทุกข์ให้ฟัง อาตมาก็รับฟังด้วยความเมตตา แล้วก็บอกป้าแก่ไปว่า โยมอย่าเพิ่งท้อแท้ ชีวิตยังมีหวังเสมอ อาตมาได้แนะนำให้ป้าสมศรีลองสวดชยมงคลคาถาทั้ง แปด บทเป็นประจำทุกวัน บอกแก่ไปว่า คาถาบทนี้เป็นบทสวดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธเจ้าทรงใช้ปราบพยัตมารและสามารถช่วยขจัดอุปสรรคในชีวิตได้ ป้าสมศรีแกก็เชื่อฟังอาตมา แกเริ่มสวดชยมงคลคาถาทุกวันอย่างสม่ำเสมอ เช้าเย็นไม่ขาด แม้ในช่วงแรกๆ แกจะไม่เข้าใจความหมายของบทสวด แต่แกก็ตั้งใจสวดด้วยความศรัทธาอย่างแท้จริง หลังจากที่ป้าสมศรีสวดชยมงคลคาถาไปได้ประมาณหนึ่งเดือน ชีวิตแกก็เริ่มดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ลูกค้าที่เคยหายหน้าหายตาก็กลับมาอุดหนุนขนมครกของแกมากขึ้นเรื่อยๆ แกเริ่มมีกำลังใจในการทำมาหากินอีกครั้ง แถมยังมีคนใจบุญมาช่วยปรับปรุงร้านขนมครกให้แกใหม่เอี่ยม จนป้าสมศรีแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เรื่องของป้าสมศรีนี้สอนให้เราได้รู้ว่าการสวดมนต์ภาวนานั้นมีอานิสงส์มากมายจริงๆ ไม่ใช่แค่การท่องบน แต่เป็นการเจริญสติ การระลึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เมื่อจิตใจเราสงบ มีสติปัญญาแล้ว เราจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้อย่างมีสติ ชยมงคลคาถา หรือที่เรียกกันติดปากว่า บทสวดชัยมงคลนั้น เป็นบทสวดที่กล่าวถึงชัยชนะของพระพุทธเจ้าทั้ง แปด ครั้ง ในการเอาชนะมารและอุปสรรคต่างๆ ด้วยคุณธรรมความดีงาม ซึ่งในภาษาบาลีเราจะพบคำว่าชโย แปลว่าชัยชนะนั่นเอง การสวดชยมงคลคาถาจึงเป็นการระลึกถึงชัยชนะของพระพุทธเจ้า และเป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง ให้สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ในชีวิตได้ด้วยสติปัญญาและคุณธรรม แต่ญาติโยมทั้งหลาย อาตมาอยากจะย้ำเตือนว่า การสวดมนต์เพียงอย่างเดียวไม่สามารถแก้กรรมได้ทั้งหมด กรรมคือการกระทำของเราเอง ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ถ้าเราทำกรรมดีก็จะได้รับผลดี ถ้าเราทำกรรมชั่วก็จะต้องได้รับผลชั่ว การสวดมนต์ภาวนาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการสร้างกรรมดี เป็นการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำความดีละเว้นความชั่ว และทำจิตใจให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า กัมมุนาวัตตีโลโก แปลว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เพราะฉะนั้นเราจึงต้องระมัดระวังในการกระทำของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นทางกาย ทางวาจาหรือทางใจ เพราะทุกการกระทำของเราล้วนส่งผลต่อชีวิตของเราทั้งสิ้น อาตมาขอสรุปว่า ชยมงคลคาถาเป็นบทสวดที่ศักดิ์สิทธิ์ สามารถช่วยขจัดอุปสรรคในชีวิต และสร้างกำลังใจให้เราได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำความดีละเว้นความชั่ว และทำจิตใจให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ ถ้าเราทำได้ดังนี้ ชีวิตของท่านจะพบแต่ความสุขความเจริญอย่างแน่นอน ในตอนต่อไป อาตมาจะมาเล่าถึงอานิสงส์ของการสวดมนต์แบบต่างๆ ว่ามีผลต่อชีวิตของเราอย่างไรบ้าง โปรดติดตามชมกันด้วยนะ